ครับ
ดีครับ
ผมเด็กชายอธิชาภาแก้วครับ
และผมวิทวินภาคแก้วครับ วันนี้เรามาทำอะไรครับ
จะมาสวดมนต์มันเองนะครับผม
สวดมนต์ก่อนนอนครับ อ่าเริ่มกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม
ที่พ่อครับที่โรงเรียนหนูก็ทำแบบนี้นะ
ครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวะตังอะภิวาเทมิ
กราบ
สุปา
สวาขาโต
วาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังมัสสามิกาสุปาริตันโมภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆนามามิกราบหนึ่ง กราบ กราบหนึ่งกราบสองกราบสาม
เอานั่งสมาธิ
สงบ
อ่ะ
สงบนิ่งครับ
สงบนิ่งแล้วนั่งสมาธิยังไงนั่งสมาธิ นั่งสมาธิ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ พุท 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 โธ โอเค อ่ะแผ่เมตตา บุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำน้ำบัดนี้
โอ้ส่วนพระเจ้าทำแบบแบบนี้
ขอมอบให้ปู่
ขอร้องให้ปู
เทวดารักษาตัวข้าพเจ้า
เทวดาสาตัวข้าพเจ้า
เทวดาที่อยู่เบื้องหน้า
เทวดาที่อยู่เบื้องหน้า
เบื้องหลัง
เบื้องหลัง
เบื้องซ้าย
เบื้องซ้าย
เบื้องบน
เบื้องบน
เบื้องล่าง
เบื้องล่าง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
อินพรหมยมยักษ์
จึงคนเมืองรัก
กรมธรรมนาคา
ทางทรงธรรมนาคา
พระเพลิงพระพาย
พระผลพาย
พระพิรุณ
พระพิรุณ
เจ้าที่เจ้าทางแห่งนี้
เอ้ยทางอย่างนี
เจ้าที่เจ้าทางที่ข้าพเจ้าเดินทางไป
้ นี่นี่พี่ พูดหน่อยสิ
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เดินทาง
ที่ข้าพเจ้าเดินทางไป
ที่เจ้าหน้าที่เดินทางไป
เทวดาได้ให้โชคให้ลาภ
เทวดาให้โชคให้ลาภเต็มเลย
เหนื่อยเต็มเลยขอไปรับบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำบัดนี้ด้วยเถิด
ใช่
สาธ
อืม
ุ